สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับจะมาแนะนำการทำ 3D Map นะครับหรือว่าแผนที่ 3D เพิ่มเติมนะครับเพื่อให้ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ อันดับแรกเลยนะครับมีสมาชิกถามมาว่านะครับ ถ้าเราออกแบบตอนแรกแล้วนะครับปรากฏว่านะครับเราลงพื้นที่นะครับเราลงอาคารลงถนนเนี่ยมันยังไม่สมบูรณ์นะครับแต่มันเต็มแล้วนะครับ เราจะมีวิธีการนะครับขยายพื้นที่อย่างไรนะครับ วิธีการขยายพื้นที่นะครับให้มีพื้นที่เพิ่มขึ้นนะครับ ให้มองมาข้างล่างสุดเนี่ยนะครับเนี่ยมันจะมีชื่อนะครับชื่องานที่เราออกแบบนะครับแล้วก็จะมีไซส์เลขอยู่ตรงนี้ครับ อย่างเช่น 1280 คูณ 640 นะครับ ให้เราเอาเมาส์คลิกที่ตัวเลขนี้แหละนะครับคลิก1ครั้งนะครับมันก็จะ pop up ตรงนี้ขึ้นมานะครับ และเราก็มาเพิ่มนะครับอย่างเช่นนะครับความกว้างนะครับสมมติว่าความกว้างพอแล้ว อยากเพิ่มความสูงนะครับขยายพื้นที่ด้านล่างลงมานะครับค่าเดิมมันคือ640นะครับสมมติว่าเราต้องการนะครับสัก800นะครับเราก็เพิ่มเลขเป็น800อย่างนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่ม modify นะครับพื้นที่เราก็จะได้เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็นะครับ ในการขยับนะครับในการขยับแผนที่เนี่ยนะครับเราจะใช้เครื่องมือนี้นะครับเนี่ยที่มันเป็นลูกศรสี่ทิศนะครับ เราอยากเลื่อนแผนที่ขึ้นไปด้านบนนะครับเพื่อจะได้ทำงานด้านล่างนี้ต่อนะครับเราก็จะต้องมาคลิกที่เครื่องมือนี้ก่อนนะครับเครื่องมือ ที่เป็นลูกศรสี่หัวนะครับคลิกตรงนี้นะครับแล้วค่อยกดเมาส์แช่ไว้แล้วก็เลื่อนขึ้นไปนะครับแบบนี้นะครับแล้วเราก็ทำงานส่วนนี้ได้เลยนะครับถ้าเราต้องการจะซูมเข้าไปนะครับทำงานบริเวณส่วนนี้นะครับก็เอาเมาส์ชี้ตรงนี้แล้วก็หมุนลูกกลิ้งเมาส์นะครับหมุนลูกกลิ้งเมาส์ออกจากตัวเราจะเป็นการ zoom in นะครับ หรือเราจะมาใช้เครื่องมือ zoom in zoom out ตรงนี้ก็ได้นะครับแต่หมุนลูกกลิ้งเมาส์นี่จะง่ายกว่านะครับ ถ้าเรานะครับต้องการจะไปเลือกเครื่องมือนะครับในการ เลือกนะครับเราก็จะต้องสลับมาเป็นลูกศรก่อนนะครับคลิกไปที่ลูกศรนะครับ ทีนี้นะครับถ้าอยากใช้คีย์ลัดนะครับถ้าอยากใช้คีย์ลัดนะครับ ถ้าเรากดปุ่ม Alternate นะครับหรือ Alt เนี่ย Alternate แช่ไว้นะครับมันจะเป็นการ เลื่อนหน้าจอนะครับเราจะเลื่อนหน้าจอได้เลยนะครับให้กดปุ่ม Alternate ค้างไว้นะครับแล้วก็เลื่อนหน้าจอแบบนี้ได้เลยนะครับกรณีที่เราไม่ต้องมากดปุ่มพวกนี้นะครับ แต่ถ้าเรานะครับอยากเลือกนะครับ คลิกลงไปแบบนี้ได้เลยนะครับคลิกแบบนี้ลงไปได้เลยแต่ถ้าต้องการจะนะครับเลื่อนพื้นที่นะครับให้กด Alternate นะครับเมาส์เราจะเป็นลูกศรสี่ทิศนะครับแล้วก็เลื่อนทำงานแบบนี้ได้เลยนะครับหมุนลูกกลิ้งเมาส์เข้าออกเป็นการ zoom in zoom out นะครับ Alternate เป็นการ ย้ายนะครับเพื่อให้ทำงานง่ายนะครับ หรือนะครับถ้าเรามาคลิกตรงนี้นะครับหมายถึงนะครับ zoom out นะครับ แต่ถ้าเราอยากเห็นทั้งหมดเลยนะครับให้คลิกตรงนี้ครับ zoom to fit นะครับมันจะเห็นทั้งหมดเลยพื้นที่ของเรานะครับส่วนที่เหลือนะครับว่าตรงไหนอย่างไรนะครับ เราก็สามารถทำงานต่อได้นะครับ เวลาที่เราเลือกนะครับ Object ใดๆก็ตามในโปรแกรมนี้นะครับเวลาเราเลือกเนี่ยนะครับ มันจะมี property ฝั่งขวามือขึ้นมานะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนสีนะครับตอนนี้มันเป็นเทากับแดงนะครับถ้าเราอยากเปลี่ยนสีอื่นนะครับเช่นเปลี่ยนสีแดงเป็นสีอื่นเนี่ยก็คลิกตรงนี้ครับแล้วก็เลือกสีอย่างเงี้ยมันก็จะเปลี่ยนสีให้เราแล้วนะครับหรือสีนี้จะเป็นสีอะไรนะครับเนี่ยมันก็จะเป็นสีตามที่เราเลือกนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นสเกล นะครับว่าจะ ย่อขยายนะครับกี่เท่านะครับโดยการคลิกที่ปุ่มนี้ก็ได้ นะครับปุ่มนี้ก็จะย่อลงไปนะครับ120นะครับตรงนี้ถ้าคลิกนะครับก็จะขยายขึ้นมาหรือเอาแบบละเอียดก็คือคลิกที่ลูกศรตรงนี้ครับเนี่ยคลิกที่ลูกศรนะครับว่าเราจะเอากี่เปอร์เซ็นต์ 1,000%นะครับ500นะครับย่อขยายตรงนี้ก็ได้300นะครับหรือเราอยาก manual เองก็เอาเมาส์มาชี้ตรงนี้นะครับเอาเมาส์มาชี้ให้เกิดลูกศร2หัวตรงนี้นะครับแล้วก็กดเมาส์แช่ไว้ อันนี้ก็จะอิสระนะครับ หรือนะครับต้องการนะครับอยากจะเปลี่ยนทิศทางนะครับเดิมนะครับมาทางนี้ทางซ้ายอยากให้ไปทางขวานะครับก็มาเลือกแบบนี้นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นคำแนะนำเพิ่มเติมนะครับเพื่อให้ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับเราจะได้นะครับทำงานได้อย่างนะครับเขาเรียกว่าคล่องตัวนะครับการซูมเข้าซูมออกการย้ายกด Alternate นะครับกดย้ายเลยนะครับอยากซูมเข้าก็หมุนลูกกลิ้งนะครับเอาเมาส์ไปชี้ตรงที่เราต้องการจะทำงานนะครับแล้วก็หมุนลูกกลิ้งเข้าไป นะครับมันก็จะซูมเข้ามาส่วนนี้นะครับ อยากได้ตัวไหนนะครับเราก็กดเมาส์แช่ไว้ลากออกมาใส่นะครับแบบนี้นะครับย่อขยายนะครับมันก็ทำงานได้ง่ายนะครับ ทีนี้นะครับเวลาที่เราทำเสร็จแล้วนะครับหรือนะครับหรืออีกนิดนึงนะครับ เวลาที่เราอยากได้นะครับ object อื่นนะครับ ที่เขาทำไว้แล้วสวยๆเนี่ยนะครับก็แนะนำเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็ต้องมาที่ template ก่อนนะครับมาที่ template แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราค่อยนะครับคลิกเข้าไปที่ template ที่เราสนใจนะครับที่เราอยากได้นะครับที่เราอยากได้รูปนั้นๆนะครับ บางทีเขาทำไว้แล้วนะครับ เราดูแล้วโอ้มันสวยดีนะครับเอามาประกอบกันแล้วมันน่าสนใจนะครับแล้วก็คลิกเข้าไปดูเลยนะครับสมมติผมคลิกเข้าไปดูนะครับ คลิกเข้าไปดูเลยนะครับและเราอยากได้อะไรเขานะครับเราอยากได้ตรงไหนของเขานะครับ สมมติว่าผมอยากได้ตัวนี้ ครับอยากได้ตึกนี้ นะครับหรืออยากได้ รูปแบบพวกนี้นะครับแล้วก็คลิกเข้าไปเลยนะครับหรือตึกนี้นะครับ พอคลิกเข้าไปแล้วนะครับคลิกเข้าไปแล้วนะครับ Ctrl C ครับ Ctrl C นะครับแล้วก็ค่อยกลับมาที่ Designer ของเรา นะครับเอาโทษทีเข้ามาที่ My นะครับ icograms ของเราก่อนนะครับนี่กลับมาที่แล้วก็ Edit ครับ Edit นะครับ พอเราได้มาแล้วนะครับเราก็ Ctrl V เลยนะครับมาแล้วนะครับเนี่ยที่เราไปก๊อปของเขามาก็มาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เลือกว่าจะวางไว้ตรงไหน นะครับแล้วก็มาปรับสเกลนะครับ เปลี่ยนสีนะครับตามที่เราต้องการนะครับหรือจะเปลี่ยนทิศทางนะครับหันตึกไปทางไหน นะครับหันหน้าต่างไปอาคารไปทางไหนก็แล้วแต่เรานะครับ ทีนี้ตอนสุดท้ายแล้วนะครับก็คือนะครับถ้าเราอยากจะนะครับ ดาวน์โหลดลงมาแล้วเนี่ยนะครับดาวน์โหลดลงมาแล้วเนี่ยนะครับ เราอยากเอาไอคอนนี้ออกทำยังไงนะครับมีเทคนิคง่ายๆเลยนะครับผมจะทำให้ดูนะครับ ผมก็ดาวน์โหลดลงมาก่อนนะฮะดาวน์โหลดนะครับ PNG กดดาวน์โหลดนะครับ ผมจะตั้งชื่อเป็น AAA กกกครับนะฮะกกกก็ได้ ชื่อแผนที่ผมชื่อว่ากกกกด save นะครับ เสร็จแล้วให้เปิด PowerPoint ขึ้นมานะครับแล้วก็แทรกรูปภาพ นะครับแทรกรูปภาพแล้วก็เอาภาพนะครับกกกนี้เข้ามานะครับเนี่ยเอาเข้ามาใน PowerPoint นะครับแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับไปที่เครื่องมือรูปร่างสี่เหลี่ยมใน PowerPoint นะครับแล้วก็วาดสี่เหลี่ยมลงไปตรงนี้ครับ นี่นะครับ แล้วก็เลือกเส้นกรอบไม่มีเส้นกรอบนะครับเติมสีก็ใช้หลอดดูดสีเนี่ยนะครับคลิกนะครับไปพื้นหลังนะครับแบบนี้ เรียบร้อยนะครับจากนั้นเราก็เลือกทั้งหมดนะครับหรือ Ctrl A นะครับ คลิกขวา บันทึกรูปภาพเป็นนะครับ แล้วก็เอาไปทับกกกของเรานี่แหละนะครับ yes นะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ พอเรานะครับ พอเราทำแบบนี้นะครับเวลาที่เราเอาไปใช้งานนะครับแทรกรูปภาพจากอุปกรณ์นะครับกกกเข้ามา เรียบร้อยเห็นไหมครับเนียนแล้วครับไม่มี <laughs> ไอคอนอันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆเพิ่มให้ในคลิปนี้ก็แล้วกันนะครับหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ